สวัสดีครับ วันนี้จะมาดู ผลกระทบจากพายุ แม้แต่ไผ่ยังล้ม ไผ่ที่เราปลูก ผมเห็นแล้วว่าอย่างน้อยที่สุดสามกอที่อยู่ในไร่ของผม เมื่อสามปีที่แล้วมีพายุเข้า เง่าของเขาโคลนของเขาโค่นล้มอย่างที่เห็น แต่ก็ไม่ตายนะครับ เขาก็งอกขึ้นมาใหม่ เพราะว่ารากของเขามีจำนวนเยอะ แม้จะปลูกไว้เพื่อป้องกันน้ำเซาะ ลำพังน้ำที่เซาะรากเขาด้วยความที่รากมีจำนวนเยอะ ก็คงจะไม่โค่นล้มง่ายๆ แต่ถ้ามีพายุปั่นหรือหมุน ก็จะเป็นสภาพดังที่เห็น ในทุ่งนาหรือในไร่ตรงนี้ มีสามกอที่ไผ่ล้มราบลงกับพื้นเลยครับ